เมื่อดาวศุกร์ย้ายได้ตำแหน่งดีอย่างราชาโชค สี่ราศีต่อไปนี้ ความสุขสมหวังมาเยือนแน่นอน สวัสดีค่ะ หมอไก่พอพาทินีนะคะ เจ้าของคอลัมน์ดวงรายวันและเลขเด็ดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะคะ ดาวศุกร์จะมีการโยกย้ายราศีได้ตำแหน่งดีอย่างราชาโชคค่ะ ซึ่งการที่ดาวศุกร์มีการโยกย้ายในครั้งนี้นะคะ จะมาให้โชคแบบเนื้อเนื้อเน้นๆกับสี่ราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ค่ะ สี่ราศีผู้โชคดีนั้นจะใช่ราศีของคุณหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ราศีแรกที่ดวงชะตาดีมากเลยนะคะ นั่นก็คือ ชาวราศีตุลค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ถือว่าได้อานิสงส์ผลดีแบบเต็มที่เลยค่ะ เนื่องจากดาวศุกร์นะคะ ถือว่าเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีตุลค่ะ พอเวลาโยกย้ายราศีได้ตำแหน่งดีแบบนี้นะคะ ก็เลยส่งผลทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยได้โชคอย่างเต็มที่ค่ะ โดยเฉพาะโชคทางด้านการงานนะคะ ไม่ว่าทำงานไหนทำงานอะไรก็ถือว่าจะโชคดีทั่วหน้าเลยนะคะ ถ้าชาวราศีตุลค่ะทำงานประจำก็มีโอกาสปังมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าถ้าใครที่ทำการค้าการขายอยู่โอ้โหเรียกว่าธุรกิจของคุณเนี่ยกำลังไหลลื่นลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะคะ มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าค่ะ หากช่วงนี้นะคะ ชาวราศีตุลคิดหวังว่าจะไปเสนองานสมัครงานหรือว่าไปติดต่อลูกค้าให้รีบลงมือทำโดยด่วนเลยค่ะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ อีกหนึ่งราศีที่ดวงดีตามมาติดๆเลยค่ะ นั่นก็คือ ชาวราศีเมษค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ดวงมีเกณฑ์ยิ้มรับทรัพย์ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ จะสมหวังในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะค่ะ ไม่เพียงเฉพาะในเรื่องของเงินสดที่จะไหลเข้ามาในกระเป๋าของชาวราศีเมษอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าดวงชะตาของคุณค่ะ มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินเพิ่มเติมด้วยนะคะถ้าชาวราศีเมษนะคะ คิดหวังอยากจะได้บ้านได้รถหรือว่าได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่เพิ่มค่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้สมใจปรารถนานะคะ ราศีต่อมาคือชาวราศีกันค่ะ เรียกว่ามหาโชคหล่นทับแล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ดาวศุกร์มีการโยกย้ายราศีไปค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีกันก็โดดเด่นมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ บอกเลยค่ะว่าในช่วงนี้จะมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ กิจการงานของคุณหรือว่าธุรกิจของคุณเนี่ยจะสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาลเลยค่ะส่วนชาวราศีกันที่คิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงดวงการลงทุนหรือว่าเรื่องของลาภลอยนะคะ บอกได้เลยค่ะว่ามีโอกาสได้มากเลยนะคะ โดยเฉพาะชาวราศีกันคนไหนค่ะ ที่ชอบทำบุญชอบสร้างกุศล ก็มีโอกาสที่จะได้ลาภใหญ่เกินจินตนาการเลยนะคะ และอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีหลังจากที่ดาวศุกร์มีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้ นั่นก็คือ ชาวราศีกรกฎค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นราศีสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะจ๊ะ เพราะว่าดวงชะตาของคุณค่ะ ดีมากที่สุดในบรรดา สิบสอง ราศีเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะ เรียกว่าในช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ได้เงินถุงเงินถัง คิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทองนะคะถ้าช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎคนไหนที่คิดว่าจะไปเริ่มต้นธุรกิจใหม่ เริ่มต้นงานใหม่นะคะ บอกได้เลยนะคะว่ารีบพุ่งตัวไปทำด่วนๆเลยค่ะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้ถ้าชาวราศีกรกฎค่ะ วางแผนการเงินให้ดีเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าคำว่าเศรษฐีอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเลยค่ะหมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสี่ราศีนี้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมค่ะ หมั่นทำบุญสร้างกุศลเอาไว้เยอะๆค่ะ เพื่อเป็นการเสริมสร้างบารมีทำให้ดวงชะตาของเราดีแบบระยะยาวนะคะ สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ